สวัสดีครับ หำตรง Channel ครับพี่น้องมื้อนี้มีเมสาวมาฝากคือเขาครับนี่ครับ รุดรุดมัดจำมาครับผม ก็เจ้าว่าพร้อมไหมครับ ก็เลยเอามาทายขายไหมนะครับเนาะนี่ครับ แม่สาวฟันน้ำนมครับ ขนาดไหม แม่สาวฟันน้ำนม สูงร้อยสามสิบหกนะครับร้อยสามสิบหก เป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดนะครับ เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบสองนี่ครับ อัตลักษณ์ชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวกำไลครบสี่ขางนะครับผมเรียบจีบเรียบเท้าดีนะครับ เมื่อลำโตเพิ่น ยาวนะครับยืนดีๆกันนะ ขาหลังมากัน นี่ครับ เชื่องนะครับ เป็นควายดีเชื่อง ขาหลังอีก ควายดีเชื่องนี่ครับ จับได้จับท่าได้ครับนี่ ยาวครับลำโตยาวอ่างลึก กกหางใหญ่คอยหางยาวนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ประกันตำหนิให้นะครับ อายุสองปีเด้อครับสองปีนะครับ ผู้ใดสนใจกะ โทรมาสอบถามเลยนะครับผม อ่าราคานะครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับสี่หมื่นเก้าพันเอกสารใบหลอดครบนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด นะครับ ควายอยู่บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด นะครับผม อ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหมายกระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะโอเคครับ สวัสดีครับผม